ประวัติผู้เกษียณ คุณครูอภัย เพชรภา ตำแหน่งครู วิทยฐานะชำนาญการพิเศษ เกิดวันที่ สิบสาม เดือนพฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสาม สมรสกับนางดอกไม้เพชรภา มีบุตรร่วมกันสองคน จบการศึกษาระดับประกาศนียบัตรชั้นสูง วิทยาลัยครูเลย จังหวัดเลย ระดับปริญญาตรี สาขาวิชาเอกสังคมศึกษา วิทยาลัยครู นครราชสีมา จังหวัดนครราชสีมา เริ่มรับราชการครั้งแรก เมื่อวันที่ ห้า เดือนมกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบหก โรงเรียนดงบังคุรุราษฎร์อุปถัมภ์ จังหวัดขอนแก่น จนถึงเกษียณอายุราชการ รวมอายุราชการ สามสิบแปด ปี สิบเอ็ด เดือน ห้า วัน
ผมสีดอกเหลาเรือจ้างลำเก่าไว้เกษียณบรรจุแต่ทางเป็นหอยเกวียนอาศัยห้องเรียนตามศาลา เงินเดือนหลักพันจนปัจจุบันหกหมื่นกว่าสอนสิทธิ์ให้หูการศึกษาหลังจบปริญญาจากวิไล ครู ยึดจรรยาบรรณขยันฝึกฝนวิชาการเป็นครูรุ่นเก่ารุ่นตั้งบ้านเอาการเอางานบ่ติดรู้ สิ้นเดือนกันยาต้องโบกมือลาจากอาชีพครูอยู่บ้านซื่อๆได้ บ่บู นอชีวิตครูไว้เกษียณ ลาละเด้อคำว่าที่เชออาจารย์แขวนคูดกากีที่ภูมิฐานรอดูผลงานลูกศิษย์ได้ ดี บ่ต้องเป็นห่วงจะเดินรอยตามพ่อหลวงผู้มีครูรุ่นลายคลามวางชอกเสียทีภูมิใจอีหลี ที่มาเป็นครู ลาละเดอคำว่าที่เชออาจารย์แขวนชุดกากีที่ภูมิฐานรอดูผลงานลูกศิษย์ได้ ดีบ่ต้องเป็นห่วงจะเดินรอยตามพ่อหลวงผู้มีครูรุ่นลายคลามวางชอกเสียทีภูมิใจอีหลีที่มาเป็น ครู บ่ต้องเป็นห่วงจะเดินรอยตามพ่อหลวงผู้มีครูรุ่นลายคลามวางชอกเสียทีภูมิใจอีหลี ที่มาเป็นครู